ตอนที่ 778 เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่หลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่แข็งค้างไป ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้ถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆภายในพริบตา แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากๆ หลินเทียนได้แต่ผงะไป แม้ว่าเขาจะคาดการเอาไว้ก่อนแล้วว่าจีจิงหลิงจะต้องแข็งแกร่งมากๆ แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่านางจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ เพียงแค่ประกายแสงกลับสามารถฉีกร่างผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลลงได้แบบนี้ บุ้ม เปลวเพลิงได้ลุกโชนขึ้นมา ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญที่แหลกสลายไป ได้ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ จักรพรรดิอสูร ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นได้ส่งเสียงเย็นเยือกออกมา ขณะที่กลิ่นอายยังคงรุนแรงอย่างเคย ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลคนอื่นๆไม่ได้พูดอะไรออกมา และยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา เพราะว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อแย่งชิงตาประทับสังสารวัฏดังนั้นจึงได้เตรียมใจที่จะสู้กันมาอยู่ก่อนแล้ว ณ ตอนนี้เองที่น้ำเสียงอันเย็นเยือกถูกส่งออกมาอีกครั้ง พวกเจ้าเองก็มีส่วนด้วย จีจิงหลิงหันเหความสนใจออกไปถามผู้เชี่ยวชาญที่สวมมงกุฎและสวมจีวรพลางส่งประกายแสงพุ่งฉีกอากาศออกไป ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนต่างก็รีบรับมือเอาไว้ โดยใช้พลังทั้งหมด แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันมันเอาไว้ได้ จึงทำให้ทักษะต่างๆแหลกสลายหายไป ก่อนที่ร่างกายของพวกเขาจะระเบิดออกมาเป็นชิ้นๆ บุ้ม เศษชิ้นเนื้อมากมายได้กระจัดกระจายอยู่รอบทิศทาง ก่อนที่พวกเขาจะก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งจ้องเขม็งออกไปทางจีจิงหลิง ด้วยสายตาที่เย็นเยือกถึงขีดสุด ทักษะสะบั้นจักรวาลนี้แข็งแกร่งจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญที่สวมมงกุฎได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ประกายแสงเจิดจรัสแผ่ออกมาจากร่างของผู้เชี่ยวชาญคนนั้นทำให้ผู้คนในรอบถึงกับแสบแก้วหู หลินเทียนและคนอื่นที่อยู่ภายใต้แรงกดดันนี้ ไม่สามารถหมุนวนพลังเทวะของตัวเองได้แม้แต่น้อย แต่ก็ยังตกตะลึงไปกับทักษะของจีจิงหลิง ที่สามารถฉีกร่างของศัตรูได้ทั้ง3คน อะไรคือทักษะสะบั้นจักรวาลกัน หลินเทียนได้หันมองออกไปและถามจระเข้เบญจธาตุ จระเข้เบญจธาตุนั้นมีชีวิตอยู่มายาวนานอย่างมาก ดังนั้นมันจึงได้มีความรู้มากกว่าเขา เขาจึงได้กลืนน้ำลายกลับลงไป แล้วพูดว่ามันเป็นทักษะขึ้นชื่อของจักรพรรดิอสูรที่การสะบั้นแต่ละครั้งไม่สามารถหลบหนีได้ และขึ้นชื่อว่าสามารถสังหารได้แม้กระทั่งทวยเทพ ณ ตอนนี้เองเสียงเสียอย่างเย็นชาได้ถูกส่งออกมา ชายในชุดจีวรได้หันมองไปทางจีจิงหลิง ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า จีจิงหลิง เจ้าคิดจะตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกข้างั้นหรือ ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามคนต่างจ้องมองไปทางจีจิงหลิง เป็นสายตาเดียวกัน ขณะที่แผ่แรงกดดันอันทรงพลังออกมา และทำให้มิติโดยรอบสั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน แรงกดดันของจักรพรรดิมันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากๆ สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะแม้จะรู้ว่าจีจิงหลิงแข็งแกร่งมากก็จริง แต่คนเหล่านี้ก็ไม่มีใครคนไหนเลยที่อ่อนแอ หากว่าทั้งสามคนลุม แล้วนางจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ คนพวกนี้มีที่มายังไงกัน เขาได้หันออกไปถามจระเข้เบญจธาตุเพราะเขาอยากจะรู้ว่าจีจิงหลิงกำลังเผชิญหน้ากับใครอยู่ จระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไป พร้อมทั้งส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่รู้จำไม่ได้ ไม่รู้งั้นหรือ หลินเทียนได้ขมวดคิ้วของเขาด้วยทันที คิดว่าข้าจะรู้ทุกอย่างเลยหรือไงกัน จระเข้เบญจธาตุได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่มีโทสะ จีจิงหลิงที่เส้นผมของนางยังปลิวไสวตามสายลม และยังคงยืนอยู่บนฟากฟ้า ได้ไขข้อข้องใจให้กับเขา ขณะที่หันมองมาทางชายชราในชุดจีวร แล้วพูดว่า พระฟูหยวนมีเนตรหยินตั้งแต่กำเนิด และบ่มเพาะมาโดยการช่วงชิงพลังหยินจากหญิงสาว ซึ่งกลายเป็นที่หมายหัวของผู้คน สามารถตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลมาได้ เพราะว่าเนตรหยินของมันแถมยังฆ่าล้างตระกูลที่ติดติงขุมพลังของมันไปมากมาย พระฟูหยวนยังคงแสดงสีหน้าเย็นชาออกมา ขณะที่แผ่กลิ่นอายอันเย็นเยือกออกไปรอบทิศทาง หลินเทียนและคนอื่นๆก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ชายคนนี้ชิงพลังหยินจากสตรีในการบ่มเพาะงั้นหรือ นี่มันเป็นพวกที่ชั่วร้ายหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะ จีจิงหลิงได้หันมองออกไปทางชายที่สวมมงกุฎแล้วพูดต่อว่าจักรพรรดิหลัวซาง ในช่วงที่อายุขัยกำลังจะหมด ได้สังหารผู้คนไปมากมาย พร้อมทั้งต่อชีวิตของตัวเองโดยดวงวิญญาณเหล่านั้น หลังจากที่ผ่านพ้นหายนะไปได้ จึงได้หลบซ่อนตัวอยู่ภายในสวรรค์ชั้นนี้ จีจิงหลิงได้หันมองออกไปทางผู้เชี่ยวชาญ ที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงพลางพูดต่อว่า ปีศาจเพลิง หินลาวาที่จำแลงร่างเป็นมนุษย์ ในอดีตได้ถูกรับเป็นศิษย์ของมนุษย์คนหนึ่ง และเมื่ออาจารย์ของมันได้รับบาดเจ็บจากศัตรูกลับฆ่าเขา แล้วสร้างเปลวเพลิงปีศาจเพื่อต่อกรกับผู้คนมากมาย จนตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิโกลาหล หลินเทียนและคนอื่นๆ ถึงกับพากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นี่ทั้งสามตัวนี้ไม่มีตัวไหนดีสักตัว ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามคนได้หันมองไปทางจีจิงหลิง ด้วยสายตาที่เย็นเยือกถึงขีดสุด เจ้านี่ก็รู้เยอะเหมือนกันนะ หากว่ารู้น้อย แล้วข้าจะได้ชื่อว่าจักรพรรดิได้ยังไงกัน จีจิงหลิงได้ตอบกลับไป ดวงตาของทั้งสามยังคงเย็นชาขึ้นไปอีก ขณะที่ประกายแสงได้ถูกส่งออกมา และให้ความรู้สึกเสมือนกับหลุมดำเล็กๆหกหลุม พูดถึงที่มาของพวกเราแบบนี้แล้ว คิดจะเปิดสงครามจักรพรรดิกันงั้นหรือ จักรพรรดิหลัวซางได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก ทั้งสามคนได้แผ่พลังอันเข้มข้นออกมา เสมือนว่าพวกเขาได้ร่วมเป็นพันธมิตรกันแล้ว สงครามจักรพรรดิกันหรือ จีจิงหลิงได้หันมองออกไปพร้อมกับพูดต่อว่า พวกเจ้าทั้งสามได้ยับยั้งระดับพลังของตัวเองเอาไว้ ภายในสวรรค์ชั้นนี้ ก็เพื่อที่จะลดการสูญเสียอายุขัยของตัวเอง เพื่อให้คงอยู่ต่อไปได้ และเมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของตราสังสารวัฏแล้ว จึงได้พากันกระโดดออกมา ซึ่งแบบนี้แล้วยังกล้าพูดถึงเรื่องสงครามจักรพรรดิกับข้าอีกนั่นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ผู้คนในรอบก็ต่างผงะไป นี่ทั้งสามตัวนี้กำลังจะหมดอายุขัยนี่เองจระเข้เบญจทัศน์ได้ส่งเสียงออกมาจักรพรรดิหลัวซางและคนอื่นๆต่างก็พากันหันมองออกไปเป็นสายตาเดียวกัน พวกเจ้าไม่คู่ควรจะให้ข้าลงมือด้วยซ้ำแต่ใครก็ตามที่กล้าทำร้ายเขาจะต้องได้รับผลตอบแทนเสมอ จีจิงหลิงได้หันมองออกไปขณะที่พลังเทวะได้ระเบิดออกมาเสมือนดังกระบี่นิรันดร์ที่คมกริบพร้อมพูดต่อว่าข้าจะฝังพวกเจ้าทั้งหมดไว้ที่นี่แหละ ประกายแสงเจิดจรัสได้ถูกส่งออกมามันส่งเสียงคำรามดังสนั่นทำให้โลกใบนี้ถึงกับเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกับท้องฟ้าที่แยกออกเป็นเสี่ยงๆด้วยทันที อวดดีนักนะจักรพรรดิหลัวซางได้ส่งเสียงเย็นเยือกออกมาพร้อมๆกับส่งประกายแสงทั้ง36เส้นที่ก่อตัวขึ้นเป็นโซ่ตรวนอัดแน่นไปด้วยพลังแห่งสัจธรรมมากมายพุ่งเข้าใส่ทางจีจิงหลิงเพียงชั่วพริบตากลับทำให้โลกใบนี้ถึงกับเปลี่ยนสีไป จีจิงหลิงได้ยกมือโบกออกไปเพื่อส่งประกายแสงอัดเข้าใส่โซ่ตรวนเหล่านั้นและตัวของจักรพรรดิหลัวซางคิดจะฆ่าพวกเราทั้งสามคนงั้นหรือเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันน้ำเสียงอันเย็นเยือกถูกส่งออกมาอีกทางดวงตาที่อัดแน่นไปด้วยเปลวเพลิงปีศาจได้ส่องประกายแสงออกมาพร้อมทั้งให้กำเนิดลูกเพลิงยักษ์ที่ทำให้มิติโดยรอบฉีกขาดออกจากกันสังหารนางแล้วแบ่งพลังชีวิตของนางกันพระฟูหยวนได้ส่งเสียงออกมาพร้อมทั้งพุ่งออกไป การโจมตีประสานของทั้งสามคนได้อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างอันไร้ขีดจำกัดและส่งผลให้เหมือนกับโลกใบนี้กำลังจะถูกบดขยี้ออกเป็นชิ้นๆหลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่ผงะไปเพราะว่าพลังทำลายที่ทั้งสามคนนี้ส่งออกมามันให้ความรู้สึกเหมือนกับโลกใบนี้กำลังจะแหลกสลายหายไป บุ้ม พลังทำลายมากมายได้บดบังฟากฟ้าเอาไว้ซึ่งเศษเสี้ยวของพลังเหล่านี้สามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพานตอนปลายได้อย่างสบายๆจีจิงหลิงที่ยืนอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าเส้นผมดำปลิวไสว นางได้โบกมือออกไปอย่างช้าๆแม้จะต้องเผชิญหน้ากับพลังทำลายมหาศาลเหล่านี้ ผึบผึบผึบ ทักษะสะบั้นจักรวาลได้พุ่งผ่านทะลวงอากาศออกไปและฉีกทักษะเทวะทั้งหมดออกเป็นชิ้นๆนี่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามถึงกับกากเลือดออกมาคำโตขณะที่ร่างกายของพวกเขาได้ล่วงหล่นลงจากฟากฟ้า จีจิงหลิงได้ก้มหน้ามองลงไปอย่างร่างของพวกเขาด้วยสีหน้าที่ราบเรียบก่อนจะโบกมือขวาเพื่อส่งลำแสงสังหารพุ่งผ่านทะลวงมิติออกไปอีกครั้งสีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งสามคนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเพราะตอนนี้พวกเขาต่างก็พากันหัวใจสั่นไหวไม่หยุดหย่อนเปลวเพลิงอะไรที่สิ้นสุดจนแผดเผาทุกสรรพสิ่งปีศาจเพลิงได้ส่งเสียงคำรามออกมา สังหารจักรพรรดิจักรพรรดิซางหลัวได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง ในเวลาเดียวกันนี้เองที่พระฝูหยวนก็ได้ใช้ทักษะของตนออกมาผสานเข้ากับทักษะของจักรพรรดิหลัวซางและปีศาจเพลิงซึ่งมันได้อัดออกไป พลังทำลายของทั้งสามรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้พลังเทวะระเบิดออกมาโดยรอบทิศทางจีจิงหลิงที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขายังคงนิ่งเงียบไม่ไหวติง ประกายแสงเจิดจรัสยิ่งกว่าเก่าได้ถูกส่งออกมาทำลายทักษะเทวะทั้งหมดของพวกเขาจนแหลกสลายหายไป พื้นดินได้แยกออกจากกันเป็นเสี่ยงๆขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามถูกอัดกระแทกจนจมหายลงไปภายใต้พื้นดิน หลินเทียนและคนอื่นๆที่อยู่รอบๆก็ได้แต่ผงะไป นี่แข็งแกร่งจริงๆ ไปเฉียได้แต่หดคอของนางกลับมา เพียงแค่การโบกมือก็สามารถทำลายทักษะประสานของทั้งสามคนนี้ได้ แถมยังฝังพวกเขาลงไปใต้ดิน นี่มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน บุ่ม ประกายแสงได้ระเบิดออกมาจากพื้นใต้ดิน จักรพรรดิหลัวซางและคนอื่นๆได้พากันพุ่งออกมาอีกครั้ง ด้วยสภาพที่ดูย่ำแย่ แต่สายตากลับเย็นยะเยือกเช่นเคย ข้าจักรพรรดิหลัวซางยังคงส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งสังเวยเอาทักษะเทวะมากมายออกมา และทำให้ประกายแสงปกคลุมไปทั่วทั้งโลกใบนี้ หมื่นทันสวรรค์สุริยันถล่มทลาย เขาได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งใช้ทักษะที่สร้างแรงกดดันมหาศาล เหมือนดั่งห้วงจักรวาลขึ้นมา ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ปีศาจเพลิงและพระฟูหยวนต่างก็สังเวยทักษะที่แข็งแกร่งของตนออกมา และอัดเข้าใส่ทางจีจิงหลิง โดยจะไม่สนใจคำว่าเท่าเทียมเลยแม้แต่น้อย คิดเพียงอย่างเดียวแค่ว่าจะต้องสังหารนางลงให้จงได้ บุ่ม ประกายแสงสังหารอันทรงพลังได้ถูกส่งออกมาอีกครั้ง ส่วนทางจีจิงหลิงเองก็ทำเพียงแค่โบกมือขวาของนางออกไป เพื่อส่งคลื่นลำแสงสังหารออกไป ฟุบ คลื่นพลังทำลายล้างที่ส่งออกมาถูกสลายหายไป ก่อนที่ศีรษะของจักรพรรดิหลัวซางจะกระเด็นออกไปจากบ่า เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งพยายามควบคุมศีรษะของตนเอง เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับร่างกายอีกครั้ง ทว่าจีจิงหลิงไม่ได้คิดเปิดโอกาสให้เขาเลยแม้แต่น้อย นางได้ส่งประกายแสงสังหารออกไประเบิดศีรษะของฝ่ายตรงข้าม พร้อมทั้งเปลี่ยนร่างฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นกองเลือดไป อีกฟากหนึ่ง ประกายแสงสังหารอันทรงพลังได้พุ่งทะลวงผ่านร่างของปีศาจเพลิง และพระฟูหยวนออกไปอย่างพร้อมเพรียง จักรพรรดิหลัวซางได้ส่งเสียงร้องออกมา พร้อมๆกับก่อร่างขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยผมเผ้าที่ดูยุ่งเหยิงไปหมด ปีศาจเพลิงและพระฟูหยวน ต่างก็พากันรีบก่อร่างขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างเข้มข้น ก็ไม่เท่าไหร่นี่ จีจิงหลิงได้พูดออกมาโดยน้ำเสียงที่ดูราบเรียบ